ป๊าจะวันวาเลนไทน์แล้วป๊าจะมีอะไรทำโชว์อีกไหม
ทำช็อกโกแลตไหมทำช็อกโกแลตโชว์
โอ้ใช่
ทำเค้กช็อกโกแลตด้วยแล้วก็ทำช็อกโกแลตโชว์หายากไม่ค่อยมีเคยเห็นหรอกเดี๋ยวทำให้ดู
ใช่ วาเล วาเลนไทน์แล้วต้องมีช็อกโกแลต
อุบไว้ก่อนว่าจะทำอะไรต้องดูให้จบ
<laughs> เอ
FC ดูให้จบนะแล้วจะเห็นว่ามันสวยป้าคิดว่ามันไม่เคยเห็นกันหรอกโอเคไปเดี๋ยวทำเค้กก่อนเนาะ
ไป
ไป
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่มีแป้งเค้กนะน้ำตาลไข่แดงผงฟูนมช็อกโกแลตวันนี้ช็อกโกแลตเค้กนะแล้วก็เนยสดเดี๋ยวเราไปต้มเนยสดก่อนต้มเนยสดก่อนอ่ะไป
นี่ป๊าใช้ไฟอ่อน
ก็แค่ละลายอ่ะมันละลายเมื่อไหร่ก็ใช้ได้เมื่อนั้นถ้าถามว่าเดือดหรือไม่เดือดเดือดก็ได้ไม่เดือดก็ได้ไม่สำคัญหรอกเวลาอะไรสำคัญป๊าจะบอกนะ FC ทุกคนนะแล้วคนที่ฟังบ่อยๆอย่ารำคาญนะเพราะว่ามีคนที่เพิ่งเข้ามาดูวันสองวันนี้ก็มีบางคนก็มาถึงรีบรายงานเลยว่าจะดูทุกอันเลยมาเห็นวันนี้มาเห็นเมื่อวานนี้คนเข้ามาดูใหม่ๆก็เยอะนะ FC ติดต่อมาทุกวันแหละมีอะไรก็มาถามป๊า
มีคำถามอะไรถามป๊าได้หมดทักมาถามป๊าได้
ถามได้หมดอ่ะป๊าตอบหมดอ่ะถามมาอ้าวละลายแล้วนะพอแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้วปิดเตาแล้วเอาของเหลวลงก่อนนะถ้าเกิดเรากลัวว่ามันร้อนไปใช่ไหมบางคนเขากลัวมันร้อนไป แล้วมันจะไปทำให้แป้งเสียหายได้ก็ใส่นมไปก่อน โอเคไหม ทีนี้ก็เย็นละใส่น้ำตาลลงไปก่อน นะ ผงฟูใส่ไปที่จริงมันไม่จำเป็นต้องอะไรก่อนอะไรหลังเรามาใส่ได้หมดข้อสำคัญก็คือคนอย่าให้มันเป็นเม็ดก็แล้วกัน วันนี้ทำเค้กช็อกโกแลตนะปิดถ้วยนิดนึง คนป๊าชอบทำเนื้อชิฟฟ่อนนะเพราะว่าเนื้อชิฟฟ่อนมันจะนิ่มมาก
ใช่ละลายในปาก
ใช่ละลายในปากมันนิ่มมากชอบ ส่วนใหญ่เค้กป๊าจะเป็นชิฟฟ่อนเนื้อชิฟฟ่อนมากกว่า
วันนี้ป๊าจะทำเหมือนคัพเค้กที่เราเคยทำไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อุ้ยไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนไม่เคยเห็นแล้วกันอ่ะอุบไว้ก่อน
โอ้
ดูให้จบนะดูให้จบแหละสวยสวยมากเลยอ่ะ
แล้วมันจะเหมือนช็อกโกแลตตัดไหมนี่
ก็ไม่รู้ว่าฝรั่งเคยบอกว่า never see in my life
<laughs>
ฝรั่งบอก never see in my life เลยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยอ่ะคิดว่ามันหายเม็ดยังแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตีไข่ขาวเนาะหายเป็นเม็ดยัง
โอ้นี่ไม่มีเม็ดแล้วนี่
ก็ควรอย่าให้มันเป็นเม็ดก็เท่านั้นแหละใช่อ้าวพอละ พอแล้วนะ
ให้คนดูด้วยเนื้อนะ
พอแล้วทีนี้ตีไข่ขาวกับน้ำตาลนะตียังไงจำได้ไหมป๊าสอนหลายทีแล้วอ่ะไปเราไปตั้งเครื่องเราใช้ตะกร้อตีนะตีเบอร์อะไรจำได้ไหม
แรงสุด
เบอร์แรงสุดของเครื่องตัวนี้ใครซื้อเครื่องป๊าเบอร์แรงสุดของป๊าคือ2 ครึ่งนะไม่ต้องตีถือเบอร์3หรอกมันเร็วไปเอา2 ครึ่งพอนะแล้วเราตีจนเป็นฟองละเอียดนะจำได้ไหม
ได้
นะเป็นฟองละเอียดนะเอาตีนะ
ชิฟฟ่อนปลาตีอย่างนี้หมดเลย
ดูก่อนละเอียดยัง
ยังไม่ละเอียดยังเป็นฟองหยาบอยู่
ยังไม่ละเอียดอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะตีต่อ ที่ป๊าหยุดให้ดูอ่ะที่ป๊าหยุดให้ดูเราจะได้รู้ว่าเราหยุดดูได้ใครบอกหยุดไม่ได้ช่างเขาเอาดูตอนนี้ละเอียดยังดูดิ
โอ้นี่ละเอียดละเอียดแล้ว
ละเอียดยัง ละเอียดแล้วใส่น้ำตาลแล้วนะใส่น้ำตาลเลย พอทีนี้เราก็กวาดตรงนี้ ที่มันติดข้างหม้อนี้กวาดลงไปให้มันจมไปในไข่ขาวให้หมดเลยแล้วนี่ก็เกลี่ยมัน เดี๋ยวเราตีต่อเท่าไหร่
ครึ่งนาที
โอเคจำได้แล้วปุ้นจำได้แล้วครึ่งนาทีพอ
ตีเลย
อ้าวจับเวลาเลยครึ่งนาที อ้าวพอ
โอเค
ให้ดู
อะไรอะ
บางคนเขาบอกว่าอย่าตีไข่ให้เป็นยอดแข็งให้มันเป็นยอดอ่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูจะดูยอดอ่อนหรือยอดแข็ง
ฮะมันลึกได้ด้วยเหรอ
ถามก่อนจะดูยอดอ่อนหรือยอดแข็ง
อ่ะยอดแข็งอ่ะ
อ่ะยอดอ่อนก่อนสิยอดอ่อนก่อน
อ่ะยอดอ่อนกัน
ยอดอ่อนไหม
โอ้อันนี้ยอดอ่อน
ยอดอ่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป๊าจะทำให้ยอดมันแข็ง
ไฟฟ้าทำไง โอ้
เข้าใจไหมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตีไข่ขาวไม่ต้องไปคิดว่ายอดมันอ่อนหรือยอดมันแข็งเข้าใจไหมทำตามป๊าทุกขั้นตอนรับรองเค้กไม่เสียแล้วนี่มันยอดแข็งแล้วใช่ไหมจะให้อ่อนอีกไหม
ใช่ เออถ้าให้อ่อน
ที่เขาสอนกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเนี่ยยอดอ่อนยอดแข็งเนี่ยมันไม่มีจริงๆมันไม่มีฟังป๊าไว้นะนี่อ่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะให้มันแข็งใช่ไหมเราอยู่เฉยๆมันก็แข็งแล้วอยู่เฉยๆมันก็แข็งถ้าเราไปตีมันอีกมันก็อ่อนเข้าใจไหมดังนั้นเราอย่าคิดว่าเราจะตียอดอ่อนหรือยอดแข็งมันไม่เกี่ยวทั้งสิ้น มันไม่มีคำว่ายอดอ่อนยอดแข็งหรอกมันมีแต่ยอดเดียวนี่แหละถ้าเราทิ้งมันไว้สักพักหนึ่งยอดมันก็จะอ่อนเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งยอดมันก็จะแข็งเวลาเรากวนมันยอดมันก็จะอ่อนอันนี้คือเคล็ดลับที่ป๊าสอนนะ ไม่ต้องไปคิดมันว่ายอดอ่อนหรือยอดแข็งอ้าวทีนี้เห็นไหมว่าเวลาป๊าตีไข่ขาวอ่ะป๊าไม่ได้ใส่ cream of tartar ด้วยแหละไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยไม่ใช่ป๊าแอบใส่นะป๊าไม่เคยใส่อะไรที่มันถูกต้องป๊าจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องป๊าจะไม่ทำ
ใช่ ประสบการณ์จากปลาล้วนๆ
ใช่เดี๋ยววันนี้เฮ้ยป๊ากลัวมันจะล้นพิมพ์จังเลยเนี่ยจะล้นพิมพ์ไหมเนี่ย
โอ้โหป้าพิมพ์แล้วน่ารักจังเลยทำไมอันแค่นี้เอง
อัน2 ปอนด์อ้าวเราก็คลุกไปเรื่อยๆคนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเวลาไข่ขาวอ่ะเวลามันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะยอดก็ จะแข็งแต่ถ้าเราไปกวนมันใหม่มันก็จะอ่อนดังนั้นอย่าไปคิดว่ามันมียอดอ่อนยอดแข็งมันไม่มีหรอกอ้าวตัวยัง
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะใส่พิมพ์แล้วนะ
ไปพิมพ์เลย
ป๊ากลัวมันล้นพิมพ์จังเลยอ่ะ อ้าวใส่แล้วนะอ๋อไม่ล้นพิมพ์
อ่ะ
ใช่สูงหน่อยไม่ล้น
เสียอยู่เค้กเราด้วยเวลาใส่มานิด
มันขึ้นมากมันขึ้นมาก
ใช่ใส่มานิดเดียวเนี่ย
ปุ้นดูดิมันถึงครึ่งพิมพ์อ่ะเอาดูดีๆว่ามันถึงครึ่งพิมพ์ไหม
โอ้ครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะ
แต่ป๊าดูว่ามันไม่ถึงครึ่งพิมพ์
นะ
เดี๋ยวมันขึ้นมาเต็มพิมพ์เลยดู
โอ้
เค้กเราจะขึ้นมากกว่าคนอื่นเขาอ่ะเดี๋ยวเราไปล้างมือก่อน
เอ
ป๊าล้างมือก่อนนะ อ่ะไปอบกัน
ไป
ครึ่งพิมพ์นะ โอเคไป วันนี้อบเตาล่าง
อ่ะ
เตาบนมีของนะเตาล่างนะอบเตาล่างนะ150 160 150 160แล้วแต่เราจะใช้อันนี้ประมาณ150เอาไปนะ
อบประมาณกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณเกือบ40นาที
โอเค
แต่ป๊าไม่เคยจับเวลาหรอกเดี๋ยวดูว่าเค้กสุกดูยังไงจำได้ไหม
นะมันจะเด้งๆแล้วก็หลุดออก
มันจะหดออกจากพิมพ์นิดนึงแล้วมันจะเด้งๆโอเคนะโอเคไปสุกแล้วสุกแล้ว
ใช่ ไป โอ้
ดูนะมันจะหดออกจากพิมพ์นิดๆเห็นไหม
ใช่
นะแล้วหน้ามันจะเด้งๆนี่สูงไหมตะกี้เราใส่เนื้อไม่ถึงครึ่งเห็นไหมเค้กเราอะขึ้นเยอะอ้าวแล้วเราก็กลับถาดกลับเค้ก
โหสูงมากเลย อืม
ดูแต่นิ่มมากเลยเค้กเราเนี่ย
โอ้
ไปเดี๋ยวขึ้นไปทำของตกแต่ง
เอ
ยังอุบไว้ก่อนยังไม่บอกว่าทำอะไร
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย
พวกช็อกโกแลตที่ทำของตกแต่ง
มา
นะพวกช็อกโกแลตเดี๋ยวทำตามนี้เดี๋ยวป๊าไปละลายแล้วก็มาทำเดี๋ยวจะถ่ายดูทุกขั้นตอนเลย
โอเคมาละลายก่อน
โอเคนะเดี๋ยวไปละลายก่อนโอเค ดูนะเราละลายช็อกโกแลตสีชมพูมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องหวานแหววหน่อยนะหวานแหววหน่อยเพราะวันวาเลนไทน์ โอเคยัง
อุ้ยอันนี้ป้าเอาอะไรมาเนี่ย ไม่ป้าไอที่ป้าถือมาเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
หวีเขาเรียกหวีนี่นะขูดให้เกลี้ยงๆโอเคพอแล้วเอากลับถาด
นะ
เยอะไปอันนี้เยอะไปต้องน้อยหน่อยโอเคดูใหม่นะทำเหมือนเดิม โอเคพออันนี้ไป
แค่นี้เลยอะ
อันนี้มา เราใช้เยอะเหมือนกันนะ
ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ไปหกถาดเลยเหรอ
ใช่ใช่6 แผ่น
โอเค
ดูนะทีนี้เราก็ตัดมัน
โอ้ใช้คัตเตอร์ตัดอย่างนี้เลย
ใช่เดี๋ยวป้าไปเอาแว่นก่อน <laughs> มองไม่เห็นเอาแว่นก่อน
โอเค
เอาตัดต่อนะ จะทำอะไรนึกออกไหม
ไม่รู้ <laughs> คิดไม่ออกเลย
เอาน่ะเดี๋ยวมันก็สวย
โอ้ตัดอย่างนี้เหมือนกันทุกถาดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็ตัดอย่างนี้ทุกอันเลยนะนี่เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องทำเดี๋ยวไปละลายช็อกโกแลตขาวมาแล้วก็ทาไปอีกทีหนึ่งทาทับสีชมพูไป
โอ้ เหรอ
โอเคป้าไปละลายช็อกโกแลตขาวแล้วนะ
โอเคไป
โอเคไป
อ่ะ
เอาดูนะนี่ละลายสีขาวมาแล้วนะใจร้อนยังไม่ค่อยเข้ากันเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึง ป้าลาดลงไปแล้วนะ
อ๋อทำ
ต้องรอสีชมพูแข็งก่อนนะถ้าสีชมพูไม่แข็งทำไม่ได้นะใช่เอาแล้วเราก็ปาดไป
ตัดไปอย่างนี้เลย
ดูอันนี้
โอ้ ทับงี้เลยอะ
โอเคเรามาทำเค้กนะของตกแต่งเกือบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวดูอ่ะ3ชั้น
นี่ layer เค้ก3ชั้นป๊าอย่าทำสวยมากนะเดี๋ยวไม่กล้ากิน
สวยละวันนี้มันสวยละ
<laughs> โอ้งั้นเอาไงดีอะทีนี้
อ่ะ1ชั้นละ อ่ะดูนะป๊าทำแล้วนะช็อกโกแลตใส่ไปปุ๊บ
อันนี้ช็อกโกแลตอะไรอ่ะทำไมมันหนืดจัง
ช็อกโกแลตกานาชเคยสอนแล้วในคลิปอื่น
เราทำคลิปไหนนั่งป้าจำได้ไหม
ๆฮะ
เราทำคลิปไหนบ้างป้าจำได้ไหม
จำได้หมดแหละเพียงแต่ต้องไปไล่ดู
อ่ะ <laughs>
อ้าวนี่1ชั้นแล้วไปแล้วปุ๊บ2ชั้น พวกช็อกโกแลตเค้กดำๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่น้ำเชื่อมนะ
อ่ะ
ใช่เพราะมันรสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้ว
วาเลนไทน์นี่ครั้งที่แล้วเรามีดอกไม้แล้วครั้งนี้มีช็อกโกแลตต่อไป
ใช่เดี๋ยวสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่โหครบธีมวาเลนไทน์เลย
อ้าวดูนะดูนะ
นี่ชั้นสุดท้ายเรามาครบธีมวันวาเลนไทน์เลย
วันนี้เราเร่งมากเลยนะเพราะมันดึกแล้ว
ถ้าถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วจะตีหนึ่งแล้ว <laughs> จะตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าสอนอีกเอาโอเคไหม
โอ้
เอาปาด เดี๋ยวเรามีของตกแต่งเนาะมันจะทับบนหน้านี้หมดอะ
ป้าต้องตัดให้คนดูดูเนื้อด้านในแล้วนะเนี่ย
วันนี้ไม่ต้องแล้ว
โอ้วันนี้ไม่ตัด
เพราะว่าเค้กมันสวยมาก
โอ้โห
อ้าว โอเคเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำของตกแต่งต่อ
โอเค
มันเป็นช็อกโกแลตบนพลาสติกเนาะเราจะลอกออกจากพลาสติกเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวมันหลุดเองเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันใช่ใช่ใช่แค่สักพักหนึ่ง15
ละ แช่นานไหม
นาทีก็พอแล้ว
โอเค
โอเคไปนะแช่ตู้เย็นนะ
ได้
นี่แผ่นพลาสติกนะวางบนนี้ อย่าเพิ่งถามเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เองโอเค
โอ้โหโอเค
ช็อกโกแลตใส่ถุงนะดูนะ อันนี้สีชมพูนะ เดี๋ยวสวยแล้วนะใส่แล้วนะโอเคใส่แล้ว
โอ้ใส่อย่างนี้เลยช็อกโกแลต
ให้ต้องรอสีขาวกับสีชมพูมันแข็งก่อนนะถ้าไม่แข็งมันไปรวมกันหมดนะ
ปาใส่ช็อกโกแลตอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
มีงานที่เกี่ยวกับช็อกโกแลตทีไรเลอะเทอะทุกรอบเลย
ใช่
วูดดีหน่อยเนี่ยครั้งล่าสุดก็
อันนี้ช็อกโกแลตแท้ๆนะไม่ได้ผสมนะเดี๋ยวจะเห็นวี่แววความสวยของมัน
อืม
สวยไหม
สวยมากเลยโอ้โห นี้เลย
อ้าวเดี๋ยวเราต้องไปแช่เย็นก่อนรอให้มันร่อนออกจากพลาสติก
เอ๊
เข้าใจนะไปรอให้มันร่อนจากพลาสติกนะไปแช่เย็นโอเคเราไปแช่เย็นมาแล้วนะเดี๋ยวเราลอกพลาสติกออกแล้วเนี่ยแล้วมันจะเงาอย่างเงี้ย
โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลย
โอเคเอานะอันนี้มาแล้วนะ แล้วก็เอานี่
โอ้
เดี๋ยวนะอ้าวเราก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอะไร
คล้ายๆโบป่ะ
เป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไร
อะไรอ่ะมันเหมือนโบเลย
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะปะ
มันก็เป็นริบบิ้นไง
อ๋อเป็นริบบิ้น
ใช่
โอ้
รู้ยังทีนี้เป็นไง
เหมือนกล่องของขวัญเลยอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โห
ติดมือ <laughs> โอ้ทำซะตั้งเยอะ
ยังแห้งไม่สนิทอ่ะ ใช้นิดเดียวนี่ที่เราทำไปโอ้ป้าทำอย่างเงี้ยแล้วใครจะกล้ากินเลยครับเนี่ย
อ่ะปุ้นก็ไปให้แฟน
อ๋อวันวาเลนไทน์นะ
วันวาเลนไทน์เอาไปให้แฟนเลยไม่ต้องซื้อของขวัญโอเคสวยไหมรู้ไหม
เออ โอ้โห เนี่ยสวยมากเลยมันเป็นกล่องของขวัญเลยอ่ะ
ใช่
คนที่ชอบช็อก
โอเคนะวันนี้ไม่มีการชิม เพราะเราจะไปให้ของขวัญเขาเอาไปทั้งอันเลย
โอ้คนชอบช็อกโกแลตนี่น่าจะชอบด้วยเนี่ย
นะ ใช่ใช่
โอ้
เห็นไหม
ไปเลยอ่ะ
โอเค อ้าวสวย เยี่ยมเยี่ยม